ขามันขาดสองข้างเลยนะแม่ชีนะ อืม
สองข้างเลยค่ะ
คือปกติอันเวลาเห็นเคสอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเข้าไปช่วยเหลืออยู่แล้ว ก็เลยตัดสินใจที่พาหมาไปหาหมอก่อน ต้องตัดอย่างเดียวถ้าไม่ตัดอ่ะมันจะติดเชื้อแล้วก็มันจะกินเนื้อไปเรื่อยๆต้องตัดทิ้ง
ชีพันแล้ว
ครับโอ้ครับ ยกตัวมันหน่อยปะอ่าแม่ชีครับอ่า โอ้ขามันขาดสองข้างเลยนะแม่ชีนะ อืม
ข้างเลยค่ะ
อันนี้ผ้าพันแผลนี่กี่วันเปลี่ยนครั้งครับเนี่ย
ก็วันละครั้งนะคะก็จะถลอกมาเลย
อ๋อวันละครั้งนะฮะโอ้ครับ
ครั้งละเก้าสิบห้าบาท
อ๋อครั้งละเก้าสิบห้าบาท ก็เป็นไปได้ก็อยากจะเออคนที่รักหมานะ
ค่ะช่วยเหลือแม่ชีหน่อยนะคะ
อยากอ่าอ่า อ่า
แม่ชีไม่มีรายได้แล้วค่ะ
ครับครับ มา มาลูกมามามาเร็ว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 
เป็นอย่างนี้ตลอดชีวิตเขา
อ๋อครับครับ
ก็คงขัดนะคะ ซื้อไอ้ผ้าพันวุ้นละเก้าสิบห้าบาท
น้องโกโก้นะคะ มื้อเย็นหลังจากที่น้องผ่าเสร็จนะคะ วันนี้พี่ๆก็เลยจัดอาหารพิเศษให้น้องนะคะ เป็นเนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่ทอดกับข้าว คิดว่าน้องจะกิน แต่ว่าน้องไม่กิน มาสนใจอาหารแทน
กินเลยไม่ต้องกลัว กินนะ แล้ว เขินเหรอ
มีผู้ใจบุญเข้ามาเอาไปค่ะไปตัดขาเอาไปเอาไปรักษาแล้วหมอบอกว่ามันติดเชื้อเขาก็เลยตัดขา
อ่า ครับ
ตอนนี้อยู่ยังอยู่ที่ร้านหมอนะคะ
อืม อ่าไอ้ปลาไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์ตรงไหนครับ
น่ากลัวไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ได้ถามเขา
อ๋อไม่ได้ถามแต่ตอนนี้ก็
เมื่อกี้เขามาส่งข่าวว่าเอาไปเมื่อวานค่ะ
อ๋อ
แล้วมันไปนอนไปไปนู่นเลยเขาเอาไว้เลย
อ๋อ
คือปกติอันเวลาเห็นเคสอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเข้าไปช่วยเหลืออยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็เคสนี้คือมันอยู่ใกล้ๆเราเคยเข้าไปทำบุญในวัดแต่ว่าไม่เคยรู้ว่ามีเคสอะไรแบบนี้พอเห็นข่าวเราก็เลยเข้าไปถามก็เลยตัดสินใจที่พาหมาไปหาหมอก่อน
ครับ
ตอนแรกอ่ะจะซื้อวิวซื้อสั่งสั่งทำวีลแชร์ให้แต่ดูจากขาน้องแล้วอ่ะคือต้องรักษาขาให้หายแล้วค่อยสั่งวีลแชร์
ครับ ครับ
ก็เลยพาไปหาหมอเลยแล้วเนี่ยมันเหมือนกับการติดเชื้อ
ครับ
ซึ่งไม่สามารถที่จะรักษาได้แล้วเพราะว่าต้องตัดอย่างเดียวถ้าไม่ตัดอ่ะมันจะติดเชื้อแล้วก็มันจะกินเนื้อไปเรื่อยๆก็เลยต้องตัดทิ้ง
ครับ ครับแล้ว อ๋อต้องตัดทิ้งแต่
ใช่
แล้วค่าใช้จ่ายอะไรยังไงเนี่ย
ค่าใช้จ่ายเมื่อวานที่พาไปหมอสรุปให้ก็คือประมาณ หนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาทถ้าจำไม่ผิดนะ
อ๋อ อ๋อแต่น้องเป็นผู้จ่ายเป็นผู้ใจบุญ
อ่าคือตอนแรกนั้นโพสต์แค่โพสต์ให้เห็นว่าเออเรามาช่วยแล้วแต่ไม่ได้เปิดรับบริจาคแล้วมีคนเนี่ยเขารู้จักเราว่าเราเนี่ยช่วยเหลือสัตว์มาตลอดเขาก็เลยโอนเงินให้โดยที่เราไม่ได้ไม่ได้ขอรับบริจาคนะ
ครับ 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 ครับ
พอคนอื่นเขาเห็นว่าเออเราช่วยมีคนบริจาคเขาก็อยากบริจาคมา
ครับ
ตอนนี้ถ้ารวมยอดก็ประมาณรวมๆจากเมื่อวานจนถึงวันเนี้ยประมาณแปดเก้าพันได้แล้ว
อืมส่วนน้องเองคือน้องก็เปิดขายอาหารสัตว์
ใช่ค่ะเปิดร้านอยู่หน้าวัดปักกิ่งนี่แหละ
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับครับ
ใช่